ก.ปุ๊นะคะก็ได้เล่าให้ฟังเหมือนกันเรามาดูกันนะคะว่าบก.ปุ๊เนี่ยพูดไว้ว่าอย่างไรบก.ปุ๊เนี่ยเขาบอกว่า ทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นบุคคล ที่ไม่เคยเห็นหัวคนอื่นเลย แม้แต่กระทั่งครอบครัวของตัวเอง ที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเคยนำมาเล่าให้ฟังว่า ทางอาจารย์ธิดาเนี่ยเขามอง อาจารย์ธิดาเนี่ยเขามองว่าทักษิณนั้นไม่น่าจะกล้า เอา พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นตัวประกัน เพราะเขามองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานเขาก็เลยมองว่าทักษิณเนี่ย คงไม่แลกหรอกนะไม่แลกกับพรรคเพื่อไทยที่เป็นตำนานของเขา แล้วก็ไม่น่าจะเอาอนาคตทางด้านการเมืองของอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นเดิมพันด้วยซ้ำก็คืออุ๊งอิ๊งเนี่ยเพิ่งจะลงมาเล่นการเมือง ก็ไม่น่าจะดิสเครดิตลูกสาวตัวเองแต่ว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมองเห็นว่าทักษิณเนี่ยไม่ได้แคร์ พรรคเพื่อไทย ไม่ได้แคร์ว่าจะโดนกลด่าขนาดไหนไม่ได้แคร์ว่าคนเสื้อแดง จะหันหลังให้กับเพื่อไทยหรือว่าหันหลังให้กับตัวเอง นะคะแล้วก็มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวก็คือต้องการที่จะเดินทางกลับมาในประเทศไทย ตอนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ อะไรมันจะพังพินาศเนี่ยช่างมันนะไม่สนใจ อนาคตทางด้านการเมืองของอุ๊งอิ๊งจะโดนก่นด่าแค่ไหนจะโดนสาปแช่งขนาดไหนกูก็ไม่สนใจ นะคะก็คือเอาง่ายๆว่ากูต้องการกลับบ้านแค่นั้นแหละ ก็จะพังวินาศจะอะไรยังไงก็ไม่เกี่ยวกัน ก็แลกได้ว่างั้นเถอะทีนี้เนี่ยบก.ปุ๊เขาก็เลยมอง นะว่าทักษิณเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอด ผู้ไม่เคยเห็นหัวคนอื่นแม้กระทั่งครอบครัวตัวเองก็ตามบก.ปุ๊ได้มองนะคะบอกว่าเห็นถึงปฏิกิริยาสังคมในโอกาส100วัน ที่ทักษิณชินวัตรได้ติดคุกทิพย์นั่นก็คือหายไปกับชั้น 14นะบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่บรรดาคนเสื้อเหลือง hardcore เท่านั้นที่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติในครั้งนี้ เขาบอกว่าแม้กระทั่งคนทั่วไปที่ทักษิณชินวัตรเมื่อกลับมามีอำนาจก็ได้กลายเป็นคนชนชั้นอภิสิทธิ์ เขาเรียกว่าเป็นระดับ VVIP เช่นเดิม ทั้งที่เมื่อตอนที่อยู่ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะในเรือนจำเนี่ย ก็พยายามที่จะมีการเตรียมการ ที่จะต้อนรับ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยเหมือนกับที่เป็น VVIP ประจำคุกก็คือ เขามีการเตรียมการไว้แล้วเนอะว่าถ้าติดคุกจริงเนี่ยก็คงจะสบาย นะคะมีการดูแลให้อย่างดีอยู่แล้ว แต่ทักษิณนั้นก็เลือกเส้นทางที่จะ ไม่ต้องเข้าคุกเลยแม้แต่วันเดียวซึ่งอันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับทาง จตุพรพรหมพันธ์เนาะ เพราะจตุพรเนี่ยเขามองว่าทักษิณเนี่ย สาเหตุที่ไม่กล้าเดินทางกลับมาเมื่อ 20 ปีก่อนก็คืออะไรก็กลัวที่จะต้องเข้าคุกไง กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะต้องอยู่ในคุก ถึงแม้ว่าจะอยู่แบบระดับราชาก็ตามแต่ไม่อยากอยู่ ถูกไหมก็เลยไม่กล้าที่จะเดินทางกลับมาแต่ว่าณวันนี้ที่เดินทางกลับมาก็เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ว่าตัวเองนั้นมีดีลนะคะก็คือดีลเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาบก.ปุ๊บอกว่า ทักษิณเนี่ยคงจะลืมไปแล้วว่า ตอนนี้ยังมีชะตากรรมของน้องสาวก็คือยังมีชะตากรรมของยิ่งลักษณ์นั้นรอ เขาเรียกว่ารอการพิพากษาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษิณอาจจะลืมไปหรือเปล่า นะคะว่าทักษิณทำอะไรไว้เนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบก็คือน้องสาวตัวเองนั่นแหละเพราะตอนนี้น้องสาวนั้นยังอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็มีชะตากรรมไม่ต่างอะไรกับทักษิณในตอนก่อนหน้านี้ คำถามของทางบก.ปุ๊ก็คือ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะสามารถทำหรือว่าเดินตามรอยของทักษิณได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการขออภัยลดโทษนะหรือว่าขอพักโทษขอพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ นะบอกว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อทักษิณได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทยขึ้นศาลนะคะแล้วก็รับโทษเดินทางเข้าเรือนจำแล้วก็ออกมาในกลางดึกแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 Laurier Suite นะคะแล้วก็รอการอภัยโทษ รอการลดโทษเป็นกรณีพิเศษ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มาพักโทษที่บ้านโดยใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ไม่ต้องใส่กำไล EM ด้วยนะบก.ปุ๊บอกว่าผมคิดว่าน่าจะปิดประตูไปได้เลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการของทักษิณในตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการปิดหนทางให้กับน้องสาวตัวเองนั่นก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะได้ใช้ความเป็น อภิสิทธิ์ชนเหมือนดั่งเช่นทักษิณชินวัตร ได้หรือเปล่านะได้เหมือนกับตอนนี้ไหม นะก็คือเหมือนกับทางบก.ปุ๊เขาก็มองนะคะว่า มันน่าจะตามรอยไม่ได้ บอกว่าถ้าเกิดเวทยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ยอมที่จะกลับมาติดคุกแม้แต่วันเดียวเหมือนกับทางทักษิณเนี่ยแหละ ก็อาจจะทำให้นปูนะคะหรือว่ายิ่งลักษณ์นั้นจะต้องอยู่ที่ต่างประเทศไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของทางบก.ปุ๊ นะซึ่งหลายๆคนเนี่ย ก็มองว่าถ้าเกิดว่า ยิ่งลักษณ์มีศักดิ์ศรีหรือว่าชินวัตรมีศักดิ์ศรีเนี่ยจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะกลับมาด้วยซ้ำก็คืออยู่ต่างประเทศเขาก็ฉลุยเขาก็ทำธุรกิจก็คือเอาง่ายๆว่า เขาแค่อยากจะกลับมาในแผ่นดินเกิดในช่วงบั้นปลายมาเลี้ยงหลานอะไรประมาณนี้แต่ว่าเห็นไหมว่าคนอื่นๆเขามองว่ามันไม่มีศักดิ์ศรีการที่คุณกลับมาคุณโดนประชาชนด่าขนาดนี้คุณกลับมาเป็น ขี้ข้า นะหรือว่ารักษาพระองค์อะไรเงี้ยมันคุ้มกันหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อยู่ในใจประชาชนมาโดยตลอดแต่กลับกลายเป็นว่าถ้าคุณเลือกที่จะกลับมาเป็น ข้ารองบาททุกชาติไปเนี่ยมันก็แลกกับ อนาคตทุกอย่างนะอนาคตของตัวเองชื่อเสียงตัวเองความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตัวเอง อนาคตของอุ้งอิงอะไรทุกอย่างเห็นไหมคะมันก็เลยสอดคล้องไงว่า กับการที่บก.ปุ๊พูดนะคะว่าทักษิณเนี่ยทำได้ทุกอย่าง โดยที่ให้ตัวเองนั้น ได้ในสิ่งที่อยากจะได้ แต่ว่า มันจะทำให้เพื่อไทยนั้นพังพินาศหรือว่าลูกสาวหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจตัวน้องสาวอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าจะพูดอีกแง่หนึ่ง นี่ก็อาจจะพูดก็ได้ว่า เขาก็อาจจะมีการคุยกับน้องสาวหรือว่าอาจจะมีการคุยกับลูกสาวแล้วทุกฝ่ายก็ say yes ก็คือเหมือนกับว่าโอเคแล้วแต่พี่ชายอะไรประมาณนี้แล้วแต่พ่อ พ่อจะให้ทำอะไรก็บัญชามาได้เลยอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าทุกคนในครอบครัวก็อาจจะสมยอมก็ได้ นะซึ่งหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าบก.ปุ๊อาจจะมองผิดหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะตามรอย ของ พี่ชายได้แหละถ้าเกิดว่าเขาดีลกันแล้วจริงนะคะแล้วเป็นเนื้อเดียวกันจริงเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อย ทักษิณก็ต้องดึงยิ่งลักษณ์กลับมาได้แล้วก็คงจะได้รับการอภัยโทษในลักษณะเดียวกัน นะคะนี่ก็แล้วแต่เนอะแล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ย จะ วิพากษ์วิจารณ์กันยังไง ก็อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณมองว่า ทักษิณเนี่ย จะได้รับการอภัยโทษหรือเปล่าแล้วตัวของยิ่งลักษณ์เนี่ย จะได้รับการชักนำแล้วก็กลับมาในลักษณะเดียวกับทักษิณไหมนะคะก็คืออภัยลดโทษแล้วก็พักโทษแล้วก็อภัยโทษตามมาก็คือสรุปแล้วสองสีพี่น้องเนี่ย ก็ไม่ต้องติดคุกเลยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณานะลองแสดงความคิดเห็นดูก็แล้วกันนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของบก.ปุ๊นะคะประมาณนี้จ้ะ